สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะตอนนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูแปลงที่ดินในสวนมะลิเดิมค่ะสวนมะลิในตำนาน แปลงที่คุณลูกค้าเห็นตอนนี้คือแปลง H5 กับ H6 ที่กำลังเล่นน้ำอยู่นี้คือพี่เจ้าของ พี่สวัสดีลูกค้าหน่อยค่ะนะคะ ค่ะพี่ค่ะ แปลงนี้พี่เขาเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินได้แล้วค่ะขุดบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็ปลูกต้นไม้หลาย ๆ อย่างค่ะแปลงที่ดินในสวนมะลินะคะ พี่จะเอาอะไรนะเอาเรืออะไรมานะคะพี่เรืออะไรนะเรือเป็ดใช่ไหมคะ
สั่งแล้ว20,000
เรือเป็ด อ๋อค่ะ
ทีบอะ
พี่เขาจะเอาเรือเป็ดมาลงอีกค่ะนะเพราะก็ พี่เขาซื้อแปลงเนี้ยเป็น2แปลงเป็น H6 กับ H5 แล้วก็ มีความรักในแปลงมากนะคะมาลงต้นไม้หลายอย่างแล้วค่ะแล้วก็คือเข้ามาที่เนี่ยร่มรื่นมากค่ะ ค่ะร่มรื่นมากค่ะ ตอนนี้น้ำใสแล้วค่ะว่ายน้ำได้เลยค่ะเล่นน้ำได้เลยค่ะ ค่ะ คุณลูกค้าค่ะตอนนี้ที่ดินในสวนมะลิของเรามีหลุดจองมา2แปลงคุณลูกค้าท่านใดที่เคยสั่งว่าถ้ามีแปลงไหนหลุดจองมาให้แจ้งข่าวด้วยตอนนี้เรามีข่าวดีข่าวด่วนมาเรามีแปลงที่ดินหลุดจองมา2แปลงนะคะก็คือเป็นแปลง A3 กับแปลง F1 ค่ะคุณลูกค้าแปลงที่ดินงามๆในสวนมะลินะคะที่ดินผ่อนได้ในตำนานคุณลูกค้าท่านใดที่ติดตามที่ดินในสวนมะลิอยู่แล้วเคยพลาดหวังไปในวันที่เราเปิดให้จองคุณลูกค้าติดต่อเข้ามาได้ค่ะนะคะที่ดินของเราช่วงระหว่างผ่อนคุณลูกค้าเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินได้นะคะ มาทำเป็นบ้านนอกดาวน์สวยๆมาขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกต้นไม้ค่ะวันหยุดก็มีความสุขชิลๆแบบนี้ค่ะนะคะวันหยุดก็มีความสุขชิลๆแบบนี้ค่ะ มีความสุขแบบนี้ค่ะ ดีค่ะพี่สวัสดีลูกค้าเด็กค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะที่ดินของเราช่วงระหว่างผ่อนคุณลูกค้าก็มาใช้ประโยชน์มาขุดบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็ทำเป็นสระว่ายน้ำได้เลยค่ะมีความสุขกับธรรมชาติค่ะนะคะคุณลูกค้าติดต่อเข้ามาได้ค่ะณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากค่ะพี่บ๊ายบายคุณลูกค้าหน่อยค่ะ
มีเตียงนอนก็มีเห็นไหมมันนอนพักผ่อน
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณ